โรงเรียนบ้านพระนั่งดินตั้งอยู่อำเภอเชียงคำ จังหวัดพะเยา ปัจจุบันมีนักเรียนยากจนด้อยโอกาส มีปัญหาครอบครัว และเด็กบนพื้นที่สูงมาเข้าเรียน นักเรียนมีความขาดแคลนทุนทรัพย์ในการเข้าถึงอุปกรณ์เทคโนโลยีต่างๆ โรงเรียนบ้านพระนั่งดินมุ่งเน้นการเรียนรู้เพื่อค้นหาความสามารถ ความสนใจ และความถนัดของนักเรียนแต่ละคน โดยการใช้ ICT บูรณาการกิจกรรมการเรียนการสอนแบบ Active Learning STEM ศึกษา ผ่านโคกหนองนาโมเดล เพื่อนำไปสู่การพัฒนาทักษะในศตวรรษที่ 21 เป็นการท้าทายความคิดของนักเรียน เปิดโอกาสให้นักเรียนได้แสดงความคิดเห็น และความเข้าใจที่สอดคล้องกับเนื้อหาทั้ง 5 วิชาหลัก ได้แก่ คณิตศาสตร์ ภาษาไทย ภาษาอังกฤษ วิทยาศาสตร์ สังคมศึกษา และช่วยให้นักเรียนสร้างความเชื่อมโยงระหว่างเนื้อหาวิชากับชีวิตประจำวัน และการประกอบอาชีพในอนาคต นอกจากนี้โรงเรียนยังมีปัญหาการขาดแคลนคอมพิวเตอร์ มีคอมพิวเตอร์ในห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ประมาณ 10 เครื่องที่ได้รับบริจาค และใช้งานมานาน เสียบ่อย ซ่อมบ่อย อะไหล่บางตัวเป็นรุ่นเก่าหาซื้อไม่ได้ ทำให้โรงเรียนไม่สามารถขับเคลื่อนการพัฒนาการศึกษาให้มีคุณภาพตามเป้าหมายได้ โรงเรียนจึงอยากขอความอนุเคราะห์ผู้ใจบุญร่วมบริจาคโน้ตบุ๊กเพื่อการศึกษาให้กับโรงเรียนบ้านพระนั่งดิน เพื่อช่วยส่งเสริมนักเรียนด้อยโอกาสให้พัฒนาศักยภาพตามความถนัดของตนเอง และเติบโตไปเป็นประชากรที่มีคุณภาพของประเทศต่อไป